เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันจะอยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไปไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
แรงเสียงให้ทีละเบอร์หน่อยใครแนะนำตัวเบอร์อะไรขอแรงเสียง
เอาละฮะ
รายการออนออกอากาศเมื่อไหร่ช่วย
เอาละครับผมก่อนจากกันไปวันนี้ เดี๋ยวเรานะครับผมขอให้น้องๆนะฮะ โปรโมทตัวเองนะครับผมเชิญชวนให้รักเราแล้วก็โหวตเราด้วยเริ่มที่คนแรกเลยเจนนี่
ค่ะก็ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้ง